ต้อนรับคุณผู้ชมเข้า
For our fifth fight this evening, we are moving up to the sixty-eight kilogram division.
สู่เด็ดมวยเดือดครับวันนี้ อยู่ในช่วงเวลาของสดบดเก๋า ครับ
Our first fighter from the blue corner, twenty-three years of age, with thirty-five fights and twenty-five wins
มาดูกันครับว่าสด จะบดเก๋าหรือว่า เก๋าจะเอาอยู่ ครับ ใน คู่แรกวันนี้ครับ พิกัดหกสิบแปดกิโลกรัม
under his belt. Please give it up for IGNASI ALVEZ from Spain.
นักมวยจากแดนกระทิงดู SPAIN ครับ IGNASI ALVEZ
อายุ ยี่สิบสาม ปีครับ สูงยาวเข่าดีมาจาก
มากับความสดครับวัยยี่สิบสามปีครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตร
SPAIN ครับ คนนี้ชกมาแล้วสามสิบห้าไฟต์ชนะ ยี่สิบห้านี่คืออิกนาซี
ในทีมงานของเซเว่นมวยไทย
อัลเวส และคู่ชกของเขาวันนี้ครับ มุมแดงจากกรุงเทพประเทศไทยครับ อายุ สามสิบหก ปีครับ อย่างที่บอกไปคนนี้ประสบการณ์สูงนะฮะคว้าแชมป์มาเพียบ ชกมาแล้ว เก้าสิบ ไฟต์ชนะ เจ็ดสิบ และเสมอ สอง ขอเสียงปรบมือให้ YODBUANGAM ลูกบ้านใหญ่ from Thailand. thirty-six years of age from Bangkok, Thailand.
เป็นการคืนสังเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับของ YODBUANGAM ลูกบ้านใหญ่นะครับ
This is ยอดบัวงามลูกบ้านใหญ่
อดีตแชมป์หลายสังเวียนครับเด็กคนนี้ หน้าตารูปหล่อยังคงเอกลักษณ์ของความหล่อครับ นี่คือโฉมหน้าของ YODBUANGAM ลูกบ้านใหญ่ครับลูกศิษย์ของป๋าโจกับป๋าเล็กครับ ค่ายอยู่แถวแถวห้วยขวางนะครับ
กรรมการบนเวทีครับ คุณพงศักดิ์แป้นละม่อม
พี่ตู่พงศักดิ์แป้นละม่อมครับขึ้นทำหน้าที่ แฟนๆช่องแปดอยู่กับเด็ดมวยเดือดนะครับ สามสิบหกกับยี่สิบสามครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เอาครับ สดหมดเก๋าครับ เข้าแก็บเข้าล็อกเข้าทางเข้าทรีมหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูครับ YODBUANGAM ลูกบ้านใหญ่ก็นู่นครับรุ่นเดียวกับแสงหิรัน รุ่นเดียวกับนรสิงห์นะครับลูกบ้านใหญ่ชุดนี้ครับ
แม่เห็นที่มุมแป๊บๆครับมุมแดงครับเพชรมรกตหรือเปล่าครับวันนี้มาดูมาเชียร์มาลุ้นทางด้านของ YODBUANGAM ครับ
มาให้กำลังใจเพื่อนแหละครับ
แม่สูงยาวดีจริงๆครับมวยสดอย่างอิกนาซี่ครับ จากทีมงานของเซเว่นมวยไทยครับทีมงานเดียวกันกับมาเทียส ทีมงานเดียวกันกับเดซิลี่โลวีราครับ
ย้อนกลับไปสมัย YODBUANGAM รุ่งรุ่งฮอตฮอต เป็นแชมป์นี่ต้องบอกว่าอิกนาซี่ยังเป็นอวกาศอยู่นะครับ ยังล่องลอยอยู่ในอวกาศครับเอาครับ วันนี้ต้องอาศัยความสดครับบทอยู่ไม่อยู่ครับ เราก็ต้องเข้าใจมวยเก๋าๆด้วยนะครับ YODBUANGAM ค่อยๆแต่งค่อยๆปั้นกันไปครับ นี่คือความหลากหลายครับกับเด็ดมวยเดือดครับ ยกมาเป็นทรีมทรีมครับ ดูกันคนละช็อตดูกันคนละวันนี่ครับ เก๋าดักศอกสดต้องระวังครับ
ห้าวันห้ารถห้าสไตล์นะครับกับเด็ดมวยเดือดครับ
นั่นแหละครับขอบคุณ เอฟ ซี ครับ ดูกันแบบจุใจเลยครับ
โอ้โห
ประเภท รวมฮิตให้แฟนๆได้ดูกันครับ ไม่ว่าจะสดหรือเทปบันทึกการแข่งขันก็แฟนๆตอบรับอยู่แล้วนะครับ โอ้โหหัวต้นขา
อย่างซ่อนจะเก็บอาการได้ดีนะครับทางด้านของยอดบัวงาม
อ่าครับเสือต้องไว้ลายครับ ชาติชายต้องเป็นนักสู้ เดี๋ยวดูน้องครับจะถึงตัวรุ่นพี่หรือเปล่า บีหนักๆนี่จะเป็นยังไงครับ
แข้งซ้ายยาวเหลือเกินครับอิกนาซี่ครับเตะเข้าไปครับแต่ว่ายังติดบัง นิ่งๆสิงห์วังชาจริงๆครับทางด้านของยอดบัวงามครับ
อ่าครับล่อ
ไม่กระโตกกระตากครับไม่ตกใจ
ล่อเสือเข้าถ้ำครับ อิกนาซี่อยากได้ลูกเสือก็ต้องมุดเข้าถ้ำเสือครับอ้าว
ค่อยๆขยับเข้าไปครับทางด้านของอิกนาซี่ แห่กรรมการต้องบอกต้องเดินหน่อยครับทางด้านของ ยอดบัวงามครับ อย่าไปเหมือนปลาเก๋าครับว่ายไปว่ายมาครับต้องออกอาวุธ
ก็ต้องเข้าใจยอดบัวงามด้วยนะครับ เรือเวทีไปนานครับ โอ้ยจิ้มท้องจิ้มหน้าครับแม่ เหมือนจะมาถูกเกมครับอิกนาซี่ไม่กลัวรุ่นพี่เลยครับ มีหมัดมีศอกเฉือนเข้าไป
อ่ะผ่านยกแรกครับ
นั่นแหละครับมาเองครับป๋าโจครับ แม่ ประมุขของค่ายลูกบ้านใหญ่ครับ
ไปดูภาพช้ากันครับยกแรก กับเด็ดมวยเดือดครับ โอ้โหหมัดขวาครับตรงนี้ต่อยสุดหมัดเลยครับอิกนาซี่
นี่จังหวะฮุกแรกกันครับ ไม่ครับดักฟันศอกครับ ตัดลำตัวสวยงามครับลงล่างแล้วก็ขึ้นบนครับ
ไปกันต่อครับกับเด็ดมวยเดือดครับยกสองครับสดบดเก๋าครับ IGNASI ALVEZ วันนี้จะบดยอดบัวงามอยู่หรือเปล่า เริ่มเดินเร็วนะครับอิกนาซี่
ครับชวนทะเลาะเลยครับนักมวยจาก SPAIN อาศัยความสดความหนุ่มนะครับ
โอ้โหออกซ้ายขู่ครับ เดินขยับเข้ามาใกล้ๆแม่ฟันศอกกันครับยอดบัวงาม โอ้โหกระโดดเข่าลอย
นี่ครับอย่างที่เรียนไว้ครับเสือยังมีลายอยู่นะครับ อ่าครับ อิกนาซี่ก็รู้แก้วแล้วครับชวนทะเลาะเลยนะครับ
โอ้โหเตะกวาดครับลูกนี้
อ่านี่ครับ ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาครับ ยังพลิ้ว โอ้แต่ว่าแรงเหลือเกินครับอิกนาซี่ ข้อสำคัญมีหั่นล่างมีตัดชายโครงด้วยนะครับนี่ครับ
โอ้โหต้องดูครับถ้าทางด้านของอิกนาซี่เร่งเยอะๆนี่ยอดบัวงามจะเป็นยังไงครับ งัดโอ้โหดูครับหมัดครับมานะครับมาเป็นชุดเลยครับอาวุธของอิกนาซี่ แม่แต่ยอดบัวงามก็ค่อยๆโต้ไปครับ เรื่อยๆมาเรียงๆครับ พายเรือเก็บบัวตูมบัวบาน ไม่ได้มารถไฟแบบอิกนาซี่ครับ
พยายามตั้งพยายามจะสวนนะครับนี่ครับเลือกออกแม่นๆเลยครับ
อ่ะต่อยขวามาครับโอ้โหถึงตัวเลยครับอิกนาซี่ โถมเข้าไปแต่ละทีนี้โอ้โหน่ากลัวครับ อาวุธของเขามาแล้วครับ เสียบเข้าไป
แม่อย่ารับเยอะครับยอดบัวงาม ออกข้างต้องวางแข้งด้วยครับโอ้ยเตะชักจะไม่มีองศาเลยครับ นี่ครับป๋าโจลูกบ้านใหญ่นะครับ หัวหน้าคณะชื่อดังครับในอดีตแม่ไม่ต้องพูดถึงครับ สร้างมวยระดับยอด มวยระดับแถวหน้าของเมืองไทยครับนี่ครับ พยายามดักเสียบครับยอดบัวงาม
แม่กระเตะปลาเตะคูเลยครับไม่ให้อิกนาซี่เข้ามาครับแต่ว่าเด็กมันไม่กลัวซะแล้วครับตอนนี้ ใส่ความสดนะครับตอนนี้ครับเดินหน้าเข้าหายอดบัวงาม โอ้โหตอนนี้ต้องฉากต้องถอยโอ้โหดูเหมือนว่าจะมีเลือดนะครับแม่เสือยังไว้ลายจริงๆครับบริเวณคิ้วซ้ายครับ
นั่นแหละครับ ดักจังหวะสองแม่นๆนะครับ
โอ้โหฟันเอาทางด้านของอิกนาซี่แตกไปนะครับโอ้้ย
โอ ยเจอศอกสวนเหมือนกันครับ แม่มีปัญหาเลยครับ
แม่ จะเอาคืนครับ
มีปัญหาเลยครับช็อตนี้ของยอดบัวงามครับ โอ้ยช็อตไปเหมือนกันนะครับ อย่างว่าครับน้องมันไม่กลัวพี่ครับ เด็กมันดื้อใช่แล้วครับแม่โอ้โห
แม่ระทึกใจจริงๆครับคู่นี้ เชื่อว่าแม่หลายๆคนก็ต้องเอาใจช่วยคนนี้นะครับยอดบัวงามลูกบ้านใหญ่
วัสลีนโปะเลยครับทีมงานของอิกนาซี่จาก SPAIN
ไปดูภาพช้าครับ แม่ลูกนี้ถีบเข้ายอดอกสวยครับกระโดดเข่าลอยแต่ว่าแม่ตั้งศอกตั้งเข่ารอนะครับอิกนาซี่
ลูกนี้ใช้เหลี่ยมตัวครับกวาดนิดเดียวครับ วิ่งเข้าไปโอ้โหเจอหมัดครับ นี่ครับลูกนี้ครับแตกเลยครับอิกนาซี่เจอศอกเข้าไปไปเอี้ยงเข้าไปครับ น่าจะเป็นหวานใจหรือเปล่าสู้ๆครับ ตั้งแทงครับลูกนี้สวยงาม
อ่ะยกสุดท้ายครับ แหมบันเทิงเริงใจจริงๆครับสำหรับเด็ดมวยเดือดครับ วันนี้ไปดูสดบดเก๋าครับสดจะบดเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่ครับ ไปกันต่อ โอ้โหแข่งซ้ายครับ ตอนนี้อยู่นิ่งๆรอโต้นะครับทางด้านของยอดบัวงาม
อ่าครับ เอกนาซี่ก็รู้นะครับ เดินบทเดินอัดเข้าไปเลยครับ อาศัยความหนุ่มความสดครับชวนยอดบัวงามออกออกพลังครับ หายใจทันหรือเปล่าบี้หนักแล้วนะครับมีศอกมีงัดมีสับ
แม่มองอาการยอดบัวงามไม่ออกจริงๆครับนิ่งจริงๆครับ ไม่รู้ว่าเหนื่อยหรือว่าจะออมแรงไว้ครับ
นั่นครับเป็นเสือต้องซ่อนเล็บซ่อนลายครับแต่ว่าน้องขยี้เหลือเกินครับดูครับโอ้ดูครับ ชนอย่างเดียวครับหายใจทันหรือเปล่าครับยอดบัวงาม ต้องโต้ครับไม่โต้ดิกรรมการขวางได้นะครับ
โอ้โห ยืนหายใจยาวๆนะครับยอดบัวงามตอนนี้ครับน่าเป็นห่วงครับ อิกนาซี่เห็นแล้วครับตอนนี้ลุยแหล่แล้วครับโอ้โหปั๊มเข่าศอกอัดเข้าไปโอ้ร่วงสิครับอย่างนี้ โอ้ย
ไม่ไหวครับแม่ พยายามจะลุกพยายามจะฝืนครับ หายใจไม่ทันเลยครับแม่อย่างว่าครับเรือเวทีไปนานครับ ไม่ไหวครับไม่ต้องฝืนครับไม่ต้องฝืนครับ เกมการต่อสู้นั้นจบแล้วครับ
เพื่อนรักครับเพชรมรกตไปดูแลครับ ไม่มีปัญหาครับ
ก็ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ อย่างว่าครับสภาพร่างกายอาจจะเรือเวทีไปนานครับ นี่ครับคลื่นลูกเก่าคลื่นลูกใหม่ครับ อย่างการที่จั่วหัวเอาไว้ครับสดบทเก่าครับนี่ครับงัดศอก เดินวางแข้งตื้อไปเรื่อยครับ โอ้โหแทงดอกนี้ครับ
นี่ครับชุดสุดท้ายเลยครับยืนแทบจะไม่อยู่ไม่ไหวแล้วครับทางด้านของยอดบัวงาม
แม่พี่ตู่สุดยอดครับขวางลูกนี้สวยงามครับ พยายามสู้เต็มที่แล้วครับยอดบัวงาม น่าจะหายใจไม่ทันมากกว่านะครับ โดนเข้าไป
ยินดีด้วยกับมุมแดงนะฮะ รับเงินรางวัลพิเศษนะฮะทำให้คู่ต่อสู้มีแผลแตกได้ครับ แต่ว่าผู้ชนะของคู่นี้แน่นอนครับ ได้แก่ the blue corner
วันนี้ครับสดบทเก๋าครับ
with a knockout in round number three.
IGNASI อัลเวสเอาชนะเทคนิค Knockout ยอดบัวงามลูกบ้านใหญ่ไปได้ในยกที่สาม